นี่วันนี้เขามาจากละหารทราย ดูเขาจะได้กลใหม่มาให้พ่อดู
นั่งลง
กลกลอะไรเนาะอ่ะโอ
นั่งคุกเข่าดีๆอะไม่ใช่นะ
้ กลอะไรเนาะนี่
เชฟนั่งดีๆ
นั่งดีแล้ว
หมายถึงยืนย่อๆอ่ะ
อ่ะ
อย่าให้เห็นผ้าห่มอ่ะ เดี๋ยวเฮ้ยพัดลมเป่าอ่ะ
กล
เดี๋ยวแป๊บนึงปิดพัดลมก่อน วาง
อ่าถ่ายต่อเลย
เออเออมา
โอ้กลอะไรเนาะนี่ เอ้า คือไปหมุนหัวน้องยังน่ะ โอ้
ว้าวมาแล้ว
อ้าวน้องยังดิ้นได้อยู่ ใส่หัวให้ขึ้นดิ โอ้ อย่างนี้เนี่ยกลมาใหม่ เอออาจเปิดหมวกเปิดนี่ <laughs> เห็นนี่ทำไงอ่ะอ่ะอ่ะอยู่ข้างนอกดูสิอ่ะทำแบบแบบไม่มีผ้าบางที่ทำไงทำไงอ่ะเฉลยหน่อยน้องนั่งปั๊บ
ขึ้นนิดนึง เอาเชฟถือหมวกกันน็อกขึ้นนิดนึง เดี๋ยว แล้วก็เอาผ้าห่มปิดแบบนี้
อ่า
ก็
ถอดน้องกันนกโอ้อย่างงี้นี่เอง
เชฟ
ใช่
หมวกกันน็อกมันใหญ่ไปไงพี่บอกแล้วเชฟให้เอาเล็กกว่านี้
ดูบ้านเชฟ มาดูบ้านเชฟครับ